คุณผู้ฟังคะถ้าพูดถึงคำว่าบุหรี่ไฟฟ้าแน่นอนค่ะว่าหลายคนคงจะพอรู้ถึงสารเคมีกันมาแล้วแหละเนาะว่ามันอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้มีโทษต่อร่างกายเพราะเรื่องนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะเราพูดถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้ากันมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่มันก็มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นอีกคุณผู้ฟังและฟ้าเชื่อว่าสิ่งที่ฟ้ากำลังจะบอกเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะคุณผู้ฟังเชื่อไหมคะล่าสุดเนี่ยมีการพบเรื่องของน้ำยาดองศพเป็นหนึ่งในสารประกอบที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าด้วยค่ะ เรื่องนี้เปิดเผยออกมาเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองโดยนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านได้บอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราพบค่ะว่ากลุ่มของเด็กและเยาวชนนั้นเริ่มจะสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันมากขึ้นเนื่องจากรู้เท่าไม่ถึงการกับมหันตภัยร้ายที่มันแฝงมากับเจ้าผลิตภัณฑ์อย่าง บุหรี่ไฟฟ้าอันนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการเติมสารปรุงแต่งค่ะไม่ว่าจะแต่งกลิ่นแต่งรสชาติเนี่ยมากมายเลยซึ่งไอสารเหล่านี้เนี่ยมันก็มีส่วนประกอบที่มาจากสารพิษแล้วก็สารเสพติดที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารใหม่ที่เขาเพิ่งจะเจอกันนี่แหละคุณผู้ฟังก็คือฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อไทยก็คือน้ำยาดองศพค่ะใช่แล้วล่ะค่ะน้ำยาดองศพที่เขาฉีดเข้าไปในร่างกายของผู้เสียชีวิตเพื่อจะคงสภาพไม่ให้เน่าเปื่อยหรือย่อยสลายเร็วเนี่ยคุณผู้ฟังน้ำยาดองศพตัวนี้แหละมันเป็นสารที่อันตรายนะคะซึ่งถ้าเกิดว่านำไปใช้ในการผสมอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าเคมีอันตรายที่ปล่อยออกมาระหว่างการใช้บุหรี่ไฟฟ้าก็จะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้สูบและได้รับละอองจากบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่คนสูบเท่านั้นนะคะคนที่อยู่ใกล้แล้วก็หายใจรับละอองเข้าไปก็ได้รับอันตรายด้วยเช่นกันจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเยาวชนไทยอายุระหว่าง 6-30 ปีเนี่ยมีพฤติกรรมการสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ที่ 18.6% ค่ะและเมื่อจำแนกตามเพศแล้วก็พบว่าเพศชายนั้นมี การสูบบุหรี่ไฟฟ้าสูงที่สุดค่ะอยู่ที่ 21.49% รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มของเพศทางเลือกนะคะ LGBTQIA+ กลุ่มนี้จะอยู่ที่ 19.73% และก็เป็นเพศหญิงค่ะรองลงมาอยู่ที่ 16.22% เมื่อมีการสอบถามเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจของเยาวชนไทยในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่ายังพบข้อมูลค่ะว่าเยาวชนนั้นมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าอยู่นะคือเขาเข้าใจว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เลิกบุหรี่มวนได้ค่ะคุณผู้ฟังกลุ่มที่เชื่อแบบนี้เนี่ยมีอยู่มากถึง 61.23% เลยส่วนอีกกลุ่มนึงค่ะเข้าใจว่านิโคตินนั้นส่งผลดีต่อร่างกายกลุ่มนี้เนี่ยมีอยู่กว่า 51.19% เลย และก็ยังมีอีกกลุ่มนะคะที่เข้าใจว่าน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้านั้นไม่มีส่วนผสมของนิโคตินกลุ่มนี้เนี่ยมีอยู่ 26.28% กลุ่มถัดมาคือกลุ่มที่เข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายค่ะกลุ่มนี้มีอยู่ 0.28% และกลุ่มสุดท้ายนะคะผู้ฟังซึ่งบอกว่าเข้าใจนะว่าควันบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีอันตรายค่ะซึ่งเชื่อไหมอันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะยังมีคนเชื่อแบบนี้อยู่อีกกว่า 12.53% เลยนอกจากนี้ค่ะเยาวชนไทยเรานะคะยังคงมีความเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวนค่ะกลุ่มที่เชื่อแบบนี้เนี่ยมีอยู่กว่า 50% เลยคุณผู้ฟัง ซึ่งจากผลของการศึกษาวิจัยในมหาวิทยาลัยมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาเขาพบว่าเจ้าสารฟอร์มาลดีไฮด์หรือว่าน้ำยาดองศพเนี่ยมันเป็นสารก่อมะเร็งค่ะซึ่งอยู่ในน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้านี่แหละโดยเจ้าสารฟอร์มาลดีไฮด์นี้สามารถจะแทรกซึมลึกเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางเดินหายใจเรื้อรังเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งด้วยรวมถึงเสี่ยงเกิดการระคายเคืองต่อดวงตาแล้วก็ผิวหนังค่ะคุณผู้ฟังฉะนั้นช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะต้องสอดส่องดูแลพฤติกรรมของบุตรหลานให้รู้ถึงภัยอันตรายเหล่านี้แล้วก็ต้องคอยเตือนกันนะอย่าหลงเชื่อค่านิยมผิดๆในกลุ่มวัยรุ่นในเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าที่บอกว่ามันไม่มีอันตรายต่อร่างกายหรือมันไม่มีส่วนผสมของสารนิโคตินหรือว่ามันสามารถจะทำให้ ลดการสูบบุหรี่หรือว่าเลิกบุหรี่มวนได้แล้วเปลี่ยนมาใช้เป็นบุหรี่ไฟฟ้าแทนอันนี้เป็นข้อมูลที่ผิดหมดเลยค่ะผู้ฟังถ้าหากว่าใครยังแบบรู้สึกลังเลสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพิษภัยจากบุหรี่ไฟฟ้านะคะหรืออยากจะ รับคำปรึกษาทำความเข้าใจกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการเลิกบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าได้นะคะที่สถานพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขใกล้บ้านของท่านเดินไปที่คลินิกไปโรงพยาบาลไปขอรับคำปรึกษาจากคุณหมอได้เลยค่ะฟ้าใสเชื่อว่าไม่มีหมอคนไหนแนะนำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพหรอกนะคะเพราะยังไงก็ตามมันคือสารเคมีค่ะและไม่ว่าจะเป็นบุหรี่มวนหรือบุหรี่ไฟฟ้าหรือแม้แต่ ยาเส้นใดๆก็ตามเนี่ยคุณผู้ฟังมันส่งผลกระทบต่อร่างกายแม้จะไม่ได้เห็นผลภายในวันนี้แบบสูบปุ๊บแล้วก็ตุยเลยนะคุณผู้ฟังแต่ในระยะยาวเนี่ยมันค่อยๆกัดกินแล้วก็บ่อนทำลายระบบต่างๆในร่างกายเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ บางคนบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยสุดท้ายคนเราเกิดมาก็ต้องตุยใช่ไหมคุณผู้ฟังแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าการตุยในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ทรมานคุณผู้ฟังเคยเห็นแบบว่า ผู้ที่ป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจไหมคะถุงลมโป่งพองเอยคนที่ปอดมีแต่สีดำอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังกว่าที่เขาจะตุยมันเกิดความทุกข์ทรมานขึ้นมากๆจริงๆนะคะถ้าเป็นไปได้อะฟ้าใสไม่อยากให้ใครต้องทนทุกข์ทรมานแบบนั้นถ้าเลิกได้ตั้งแต่วันนี้ลดละแล้วก็เลิกให้เร็วที่สุดนะคะก็เป็นเรื่องราวของพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าที่นำมาให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันในวันนี้เพื่อจะประกอบการตัดสินใจเผื่อบางคนกำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะเลิกดีไหมเลิกเถอะค่ะเพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะคะ